กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขสุขคนผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยาย Ngơng พี่น้องยามค่ำๆแลงๆพบพ้อกันกับช่องยาย Ngơng พี่น้องเอ้ยผู้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะเรากำลังลงมาวัดพี่น้องมีข่าวดีอีกแล้ว เรื่องทำบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดสายบุญก็สิมักอยู่ดอกเนาะ
ก็มักคือกันผมมักสายบุญ
จักอิหยังด่ามารุมพุ่มพั่วพี่น้องเอ้ยหันมาก่อนบ่าวใจ
สบายดีพี่น้องแจกเทียนพี่น้องเบิ่งมัน
แบกใหม่
ผู้ใหม่สักที่มันยังสิได้ดังใจ
ไปย่าง
เอาผู้ใหม่บ่แล้วก็เอาสักที่มันยังได้ดังใจ
ลงมาวัดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
เนาะ
ถึกแล้ว
อยู่ที่ก็ถือเอาไปอันนี้พี่นิวนี่เขาก็มา
ยืนขึ้นไป
ถวายนะพี่
มาถวายตอนค่ำพี่น้องเอ้ยกลางเว้นผัดเพิ่นก็ยากเวียกยากงานหลายอันพันแนว พี่มาไว้พี่ โอ้ งามแท้
มันสดใสเด็กเป็นที่แม่นั่นเด็กหลับตาละถ่ายแล้ว
ถ่ายเลย <laughs> บ่ได้ยินดอก
อืมโอ้ยเอาลงไปเปิดมาเลยเลย
สิโจออกมาเลย
ดอกไม้ก็
มอบได้จังแต่เจ้าจังเอาขึ้นไปบูชา
อืมแต่ผิดเจ้าภาพมันเนาะ
ผีทางมาเลผีทางมาเลเซียคือเก่าหั้นแหละ
นี่ก็คือ หนึ่งเป็นครัวต่อไปบุญมาเหมาะ
ตัวนี้ได้ได้ได้เป็นดอกบัว
หนังสือพร้อมครอบครัว
อันนี้มันบ่คือกันพี่น้อง
ท่านหมึกเบงกับ
เอ้า
เอ้า
เทียน
แตก
ใหญ่อยู่หนึ่ง
แตก
แล้ว
พี่น้องมาเหมาะให้แก่
แตกตั้งอยู่
โอ้ยน่าเนาะ
เอออะ
นี่นี่ต้องใส่เทียนนี่
ปรุงใส่เทียนเลย อันโตโตโตเป็นเงินน่ะเพิ่นว่าเอามอบใส่ครัวเด้อพ่อเฒ่า
มันเป็นสนุก
โดยโดยโดย
เอาลงครัวเลยเพิ่นน่ะโตเป็นเงินหนึ่งพันแปดร้อยสิบบาท
หนึ่งพันแปดร้อยสิบบาท
แม่น
ถือว่าเพิ่นเป็นศรัทธาสร้างครัวนำ
เพิ่น แม่นตัวน่ะเพิ่นสร้างครัวนำตัวน่ะ
สาธุ โดยโดยโดย
พร้อมกับเทียนแหน่
ซื้อเพิ่นแล้วก็ซื้อเพิ่น
อัน
โอ้อนิสา
ก็แหละ พี่อัน พี่ออนนัดซาแก้วแก้วอุดร พร้อมเพื่อนและครอบครัวเพิ่นคือเก่า
เออ
โอ้ศรัทธาเพิ่นเนาะสองเที่ยวเนี่ย
แม่น
เขามาเขามาเหมาะ
มาเนาะแม่น
ทั้งพระทั้งอันนั้นแหละ
เอาเนาะมามาอืมทั้งพระ
อืม อ่ะ
องค์หนึ่งขันหมกเบงขันดอกไม้
ก็ได้มามอบฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
และมีเงินอีกเพิ่นสิไปสาอุปถัมภ์ครัวอีก
สร้างครัว
แม่น
อืมสร้างครัวนี่
ครัว
พัน
พันเป็นร้อย
เงินที่เหลือเนาะเงินที่เหลือจากเราซื้อ
พันแปดร้อยสิบบาท
เออ
มา
เออพัน
พันแปดร้อย
จาก
แปดร้อยสิบบาทเงินที่เหลือจากที่เทียนบ่
สิบบาทพี่น้อง
แม่น
แม่น
เอออ่าสาธุ
หลายซื้อ
ฮะมื้อนี้ก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเจ้าใหญ่ใจดี มาจากเป็นประเทศนั่นล่ะ
มาเลเซีย
โอ้อันน้องออนออนวัดออนนิสา
ออนนัชชาออนนัชชา
ออน อ้อ
ออนนัสซาแก้วอุดรเนาะ
เออพร้อมเพื่อนและครอบครัวเพิ่น
เพิ่นพร้อมเพื่อนและครอบครัวของเพิ่นเป็นเจ้าภาพสัตเจ้าศรัทธา มาร่วมบริจาคเทียนไต้ธูปบูชาพระพร้อมด้วยคันบักเบง และก็พร้อมด้วยปัจจัยอีกพันแปดร้อยบาท เพิ่นว่าจะมอบให้เป็นข้าวสารครัวเลยมื้อนี้ก็ทางก็ได้อนุกรรมการก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเฮาขอสาธุให้อยู่ดีมีแห้งมั่งคั่ง
สาธุ
สาธุสาธุ
สมบูรณ์อย่าได้พบอันมารอย่าได้พลาดอันหายเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคงมุ่งมา่ปรารถนา ปรารถนาถึงการงานสร้างอันใดทุกอย่าง ก็ให้ลุลงโดยดี อย่าได้มือพี่ภัยมีพวยภัยสิ่งใดมาไกลเด้อความเจ็บไข้วัดไอให้หาหาบาปอย่ามาเล่นเข็นเว้นอย่ามาเล่นต้องมีไกลห่างห่างเผาเจตนาของเจ้าบริจาคปัจจัยปรารถนาความอยากได้เงินคำแก้วก็ให้ไม่ไหลมาลุลัง
สาธุ
ขอให้สมดังหวังดังมโนดึกไว้ใจเจ้าปรารถนาเด้อพี่น้อง
สาธ
สาธ
เฮาเอุอุ
สาธุ
ุ
มื้อนี้ก็ทั้ง นั่นเจ้าพระทั้งนี้ก็ได้รับเป็นที่แหมห้อยเลยเด้อ
แม่
เออก็ให้สุขให้ละสมบูรณ์สมบูรณ์ ให้ได้กินได้ทาน ให้ได้สร้างได้สานำกันเด้อทั้งพี่น้องทั้งอยู่ภายในต่างประเทศก็ได้
สาธุ
อันนี้คันดาว่าอยากใต้ก็เอาขึ้นไปใต้บูชาพระก็ได้
ต่างกันเลย
อืมเพิ่นว่าไต้ก็ได้
เออใต้แล้วใต้แล้ว
หากเพิ่นก็เพิ่นก็ว่าให้ไต้หั้นแหละมันจั่งแบบเป็นแสงสว่างเด้เพิ่นว่า
ให้เจ้าให้เจ้าเอาขึ้นใต้บัดนี้
และคันอันดอกไม้ก็ไว้ทางข้างพุ่นนี่
อืม
คันดอกไม้ก็ได้ก็บ่แก้วก็ได้ทุกอย่างมันสิเสานั่นแหละ
อืม
บ่แกะออกก็ได้
อ๋อบ่แก้แล้วเลยนั่นแหละสิเสาดอกไม้นะ
มันใหญ่กว่าบ่
โอ้บ่ใหญ่
กำลัง
ก็
คู่คู่ละ1,500ได้เทียน
แม่นละ
แม่นแม่น
อืม
บ่ได้บ่ได้ราคาน้อยใด
ปี
แม่น
ปีอยู่วัดศรีเมืองขึ้นว่า
อันนี้จะว่าของน้อยตัวหนึง
ของน้อย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึงคู่3,000ก็มี
อืมแม่นตัวแกะลายสลักมังกร
เออ
เออ
น่ะ
มาก่อน
ลายสลักมังกรน่ะ
คักขนาดตัวน่ะ 3,000 กว่า
เออคู่หนึง 3,000 3,000 3,000กว่ามั้ง
ไง ไปเอาขึ้นไปก็ได้
น่ะนั่นแหละ
มีคันมักเบงแหน่เนาะเพิ่น
เรา
เออเด้น่ะมีชื่อเพิ่นเนาะ
เออมันมีชื่อแล้วได้เป็น
ไปเลยบ่
อืม
ต่างคนละข้างบ่ครับว่าสิเอาคู่กันมันบ่มีก็เลยเอา
บ่มีก็ได้
งามแท้ๆเนาะบัดนี้
งามแล้ว
เออคือแล้วบัดมาเฮ้ยเอาไป
คือแล้วสามคนเสาแล้วคือแล้วบานนี่
อืม
เต็มตาในหัวแจกแล้วบานนี่ <laughs> ตะกี้จะว้าวจะว้าวอยู่
เดี๋ยวเบิ่งอยู่คือคนตาเดียวเนาะ
มันคือคนตาเดียวแม่ความพระครูว่าแหละ คือคนตาเดียวเป็นบาบานนี้เรียกว่าบาคือสองตาแล้วบานนี่
เออทางไหนก็มีดิ
ก็แม่ของเพิ่นเท่านั้นก็มีเท่านี้ก็มี
ที่สื่อเห็นเห็นบ่
แต่ว่า พี่มันเดียวองค์เดียวเบิ่งองค์เดียวก็แล้วนะ
เห็นเด้น่ะซื่อ
เทียนน้อยมาไต่นี่
เบิ่งองค์เดียวก็แล้ว
เทียนน้อยมาไต่มัน
นี่ก็ได้บ่
เออได้ มันมันเผื่อสิติดมันบ่ง่าย
อ๋อไต่แล้วกราบไหว้เพิ่นเด้อ
เออ
มามาต่อกันต่อ
เฮาเฮ็ดนับถือซองซองไฟใบบุญของเฮาเลยลูกหลานเลย
เป็นบุญกุศลของเฮาคือกันเฮาเป็นสะพานหัวไตให้เพิ่น
บุญกุศล แล้วก็ซอกให้เฮาเป็นบ่อนขละบูชา
บ่อนคนกราบไหว้เนาะ
บ่อนคนกราบไหว้ถือว่าเป็นห่มผู้ห่มไส้ให้เฮาแหละผู้ที่ว่าถวาย
นับถือแหล้ว
อยู่ที่กันแล้ว
อืม
พระพุทธรูปเป็นผู้โยงทางให้เฮาใส่ซอง
โอ้
บนศาสนาที่กราบไหว้
เขาเจ้าก็เนาะเขาเจ้ามาพ่นให้ใหม่เนาะงามเนาะบ่อนใดมันมันมันหลุดมันลอกหั้นนะ
มาพ่น เออพ่นใหม่หมดตัวนั้นก็ตกแต่งพ่นใหม่หมด
เออตกแต่งใหม่บ่นะกะ
บอกให้เพิ่นตกแต่งให้กับบ่เพิ่นบ่ได้ราคาเพิ่นบ่ได้
อืม
โอ้
ไล่ดอกเพิ่นก็โมทนานำเฮา
เอาไปจะเข้าผู้ใดสิเปลี่ยนกันเข้ากราบสะชุยเข้ากราบก็ได้
เออเฮาใส่สูงเฮาบ่อยากขึ้นไปดอก
แม่นเคยส่งแล้ว
เออเปลี่ยน
เฮาอยู่ทางเฮาอยู่ทางหลุมนี่แหละ
เอาเอา
เรื่องเรื่องเนาะ
อืม
ลามมัน
งามแล้วครบแล้วเนาะครบเบิดซองแล้วบาดนี้
ขาแต่ทางนั้นเทียนบ่ได้ตั้ง
มันจะเทียนตัวนี้บ่ได้ตัด
อยู่ซุย มาเบิ่งข้างๆมันเกิ่งกระโดดภาพนั่นงามเนาะ
อืมงาม
ด้าน อืม
อืม
แต่กี้ยังมีขางเดียวเนาะบาดนี้มามามีสองขางแล้ว
งามเนาะแม่นล่ะ แม่นล่ะ
งามจะกัน
ยังได
อืม
บัดบัดวันศีลเฮาก็ไต่เบิดคู่บัดนี้มันก็แห่งหุ่งแล้วบัด
แม่นล่ะ
แห่งหุ่งแล้วเนาะแห่งงามแล้วบาดนี้อืม
เวลาถ่ายให้งามถ่ายเบิ่งไกลๆเนี่ยโอ้มันบ่คือเฮาเบิ่งใกล้หรือเบิ่งหู
เบิ่งใกล้ๆเลยแห่งก็งามกว่า
แม่นล่ะ
ครบสูตรแล้วเนาะบาด
ครบ
ครบสูตร
นี้
สูตรแล้วครับบัดนี้
แล้ว
ได้สององค์
เอา
มีแต่เพิ่นสิ
เรียบร้อย
ผู้ที่มาบริจาคให้อยู่ดีมีแห้ง
ปีใหม่มาเพิ่นสีเพิ่นเฮ็ดประตูบัดนี้
มั่งคั่ง
อืม
ประตูใส่
สมบูรณ์เด้อทั้งการแรงงานไปหาเงินหาทองก็ได้ อย่าได้พบอันมานอย่าได้พลาดอันหายขอแต่ให้ความร่ำรวยร่ำรวยเบิด
สาธ
สาธุ
ทุกผู้ทุกคนทั้งผู้ผู้เอามาและผู้เป็นครัวไตให้ลูกๆหลานๆเฮาก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ุ สาธ
เออ
ุอืมไป
เนี่ยเรื่องอำลำอยู่เนาะ
งามเนาะจะแม่นงาม
งามเลย
ตอบแสงไฟเพิ่นแฮ่ง
เมื่อว่าแม่ละบัดนี้จังว่าจะได้นั่นอีกเมื่อตั้งเทียนจะคือเอิ้นว่าหยังก็
แจกแจกันน่ะบ่
มาให้ใส่คู่ ไปชื่อกันบ่นี่
เออเพิ่นเอิ้นแจกันน่ะ
ไอ้มาอีกคู่หนึงก็มาไต่ไว้นั่นมาไว้ก็แน่หุงมันสองข้างเลยนะ
ใต้เบิดใต้ใต้เบิดสามเนาะ
หมดสามนี่
อาใจเสือตึง
แฮ่งสิงามเนาะบัดนี้แฮ่งหุ่ง
แห่งสิงาม จังจะ
ของตะกี้เพิ่นเอามาใส่แต่ตัวนี้เด้ไปเวลาไป
เออมาไต่ใส่ตัวนี้
อันนี้
เอาเฮ้ยเนี่ยบ่มาอะไร
ถือว่าจบเป็นพิธีรีตองเนาะพี่น้องข่าวดีข่าวดีของเราเราก็ได้มามอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเหลือจากซื้อเทียนเพิ่นโอนมาสมทบเจ็ดร้อยอันห้าสิบสี่บาทเขาเจ้าก็หักค่าธรรมเนียมไป20บาทก็เหลืออยู่เจ็ดร้อยสามสิบเนาะก็ถือว่าโอนใส่เป็นที่เรียบร้อย ประกอบส่วนใช้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหนึ่งพันแปดร้อยสิบบาท
อ่าบ่เป็นบ่ได้นั่นเนาะพี่น้องบ่เฮาบ่ได้อันนั้นโตเองเนาะมีแต่เฮาเอามาโม้เบิด
แม่นมีแต่เก็บมีแต่เอามาโมมาทานเบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมารวมทำบุญเบิด
นอกนอกจากว่าเออตัวนี้เหลือไว้ให้เจ้าเด้อเติมน้ำมอกน้ำมันอันนั้นจั่งว่าเนาะพี่น้อง
คันคันว่าฝากโอนมาทำบุญน่ะคือสาวสุยจัดเบิดเนาะบ่เคยบ่เคยว่าสิแม้แต่บาทหนึ่งก็บ่เอาเนาะ
ตัด ตัดเบิด แม่น
เราก็อยากร่วมทำบุญคือกัน
เพราะว่าเราก็ได้ทำบุญคือกัน
อยากสร้างกุศลคือกันเนาะเพราะยังเป็นคนเพราะยังเป็นคู่เป็นคนเพิ่นว่ามีหยังก็ให้สร้างบ่สร้างน้อยก็สร้างหลาย มีน้อยก็สมน้อย มีหลายก็สมหลายครอบครัวเราบ่มีก็สมทบทางเล็กน้อยเนาะอยู่เป็นมนุษย์มนา
ครับครับ
ความยังมีชีวิตเพิ่นก็ให้ชีวิตเรามาทำบุญ มาทำบุญมา
ขอ
ทุกอย่างหั้นแหละ
ขอขอบคุณเลยหลายๆที่ให้เราเป็นสะพานบุญเนาะ
ก็ขอขอบคุณอันที่อันทางมาเลเซียเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาสมทบให้สาวสุยเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่พระองค์บักใหญ่เนาะมาให้ชาวบ้านชาวเมืองได้กราบได้ไหว้
ขอให้บุญกุศลนี่ให้คุณค้ำนำสู่เนาะเพราะว่าบ่เป็นดอก
มากราบมาไหว้เบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเส้นลูกเส้นหลานบาดนี้ก็อ่าเนาะมาฮอดนี้ก็สาวสุยก็สิลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องกราบสำบายดีพี่น้อง。